สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลย ขอดูกันที่พลังงานนะคะ ของชาวธาตุไฟกันก่อน ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ Spiritual Development นะคะ Work and Career Health and Well-being Love and Relationship เอ่อ ช่วงเวลานี้นะคะ มนคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเนี่ย คุณมองหาความสัมพันธ์ที่เข้าไปแล้วเติมเต็มพลังงานความรู้สึก เข้าไปแล้วสามารถตอบโจทย์เรื่องราวดีๆให้กับตัวคุณได้เนาะ มันมีพลังงานของการที่ให้ relationship ที่ดีกับตัวเอง ให้จุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเข้มแข็ง คุณแข็งแกร่งได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับตัวตอนนี้เหมือนกับตัวคุณหันกลับมาดูแลสุขภาพ ดูแลร่างกายของตัวเอง เพื่อให้ตัวเองมีสุขภาพที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ให้ตัวเองอยู่ในโซนพลังงานที่ดีนะคะ แล้วก็มองหาความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วเติมเต็มที่เข้ามาแล้วตอบโจทย์ ประมาณนี้ แล้วก็มนรู้สึกว่า เอ่อ เหมือนกับมันจะมีการทำอะไรเพื่อให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็เหมือนคุณมีความเชื่อมั่นให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยว่าคุณคู่ควรสำหรับงานที่ท้าทาย งานที่ดี งานที่แบบรายได้ดี แล้วก็คุณรู้สึกตื่นเต้น แฮปปี้ที่จะทำด้วยนะคะ เรารู้สึกว่าถ้าในเรื่องของการพัฒนาตัวตน พัฒนาตัวเองในช่วงเวลานี้เนาะ Spiritual Development นะคะ เป็นไปได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับตัวคุณเองอ่ะ เหมือนจะยกระดับความคิดความรู้สึกพลังงานเนาะ เพื่อให้มัน work ที่สุดดีที่สุดสำหรับตัวคุณนะคะ มันว่าคุณเลือกไปในเส้นทางที่มันพัฒนาจิตวิญญาณได้อย่างแท้จริง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เก้าดาบนะคะ สองเหรียญ สามเหรียญนะคะ Six of Fire แล้วก็ The Magician พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มันมีเรื่องของการ manifestation นะคะ มีในเรื่องของพลังงานการเดินตามเป้าหมาย แนวทางความคิดพลังงานความรู้สึกเนาะ มีพลังงานการที่จะไปต่อนะคะ แล้วก็การพัฒนาอยู่ในจุดอย่างสองเหรียญหรืออะไรมันเป็นเรื่องของการ balance เนาะ เก้าดาบนะมันมองว่ามันมีเรื่องของความคิดความกังวลใจกับอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ในแง่มุมที่มันอาจจะไม่ได้บวกมากเนาะ ก็จริงๆพลังงานน่ะส่วนใหญ่อะค่อนข้างไปในทิศทางที่เป็นพลังงานบวก ไปในทิศทางที่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือการที่ เอ่อ ชาวธาตุไฟเองกำลังอยากที่จะ manifest นะคะ สิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตในช่วงเวลานี้เพื่อเป็นแรงดึงดูดเป็นแนวทางที่แท้จริงเนาะ เป็นการ prepare เป็นการเตรียมพร้อมกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ให้พลังงานของการเห็นคุณค่าในตัวเองเนาะ การตระหนักได้กับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะ มีลักษณะของ priority นะคะ การจัดลำดับความสำคัญ เอ่อ แง่มุมความรู้สึกที่เป็นการแบบปรับสมดุล ปรับเวลาให้กับตัวเองได้ดียิ่งขึ้น ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการ balance กับเรื่องราวต่างๆนะคะ ผลว่ามันจะตระหนักได้กับอะไรหลายอย่าง แล้วคุณเองอะ มนว่าคุณมีพรสวรรค์ มีการจะพัฒนา มีการต่อยอด มีการเติบโตมนว่าอยู่ในจุดที่มันได้ตระหนักถึงสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นเนาะ ทีนี้มันจะมีการแบบอยู่ในแง่มุมของการ balance อะไรหลายอย่าง แล้วก็การที่จะ success การที่เรารู้สึกว่าเราจะเดินต่อไปในทิศทางไหน เหมือนคุณก็จะได้ใส่ความพยายาม ใส่ความตั้งใจเข้าไปอย่างเต็มที่นะคะ แล้วเราก็จะได้มาตระหนักถึงอะไรหลายอย่างรวมถึงช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ เราได้พยายามไปในทิศทางที่จะได้เดินหน้า ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การไปต่ออะไรใดๆก็ตามนะคะ ตระหนักถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ มนว่าช่วงเวลานี้มันมีแรงดึงดูดมีพลังงานแล้วก็ พูดถึงการพรีแพร์การเตรียมความพร้อม ในหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เป็นภาพพลังงานของแรงดึงดูดตรงนั้น อืม มันจะมีอะไรที่แบบว่า success สำเร็จ ในแบบที่มุ่งหวัง แล้วก็ในแบบที่ตั้งใจด้วย เป็นพลังงาน self esteem เป็นพลังงานของการ success ขึ้นมา มนว่า คุณน่ะอยากที่จะพัฒนาหรืออยากได้เจอความสัมพันธ์ที่ มันสามารถพัฒนาได้ มันสามารถที่จะต่อยอดได้นะคะ ไปในจุดที่เรารู้สึกว่าพูดคุยกัน หาประเด็นหาแนวทางอะไรร่วมกัน แล้วมันแบบ ไปต่อได้ มาจับเข่าคุยกันได้ประมาณนี้ เรารู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์ไหนมันทำให้เรารู้สึกได้ถึง passion แนวทางความรู้สึกดีๆอ่ะมันจะมีแนวโน้มในการได้เดินหน้าได้ไปต่อจริงๆนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าใครที่เขาอยากจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ไปต่อ กับคุณนะคะ มาดูซิพลังงานเขาเป็นใครนะ อีโก้ขึ้นมานะคะ Page of Water ค่ะ เด็กถือถ้วยนะ Page of Fire เด็กถือไม้เท้า The World The Hermit ในแง่มุมของความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ มนคิดว่ามันจะมีการ ที่แบบคนคนนี้มนรู้สึกว่าเขาค่อนข้างมีโลกส่วนตัว ค่อนข้างแบบ เป็นตัวของตัวเองเนาะ มีลักษณะของแนวทางการที่จะ celebrate เฉลิมฉลองอะไรบางอย่างให้กับ ตัวเองด้วย อ่า มนมองว่าค่อนข้างเป็นแนวทางของคนที่ เขา เข้าใจเป้าหมาย เข้าใจโอกาสของตัวเอง มีลักษณะมีปลายทางที่แบบ อยากจะก่อเกิดขึ้นนะคะ ว่าแบบเราอยากจะไปในทิศทางไหน อยากจะไปยังไงเนาะ แล้วก็ มันมีพลังงานมีความรู้สึก ยังไงบ้างนะคะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ คุณน่าจะได้เปิดใจให้กับใครบางคน คนเนี้ยที่เขาค่อนข้าง มีโลกส่วนตัว เออ เขาค่อนข้างเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เข้าใจ ความรู้สึกความต้องการนะคะของตัวเอง คนคนนี้อาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีการ success มีความสำเร็จกับเรื่องราวชีวิตนะคะ ในพลังงานของการที่ celebrate อืม กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วก็มันมีทิศทางของการ สร้างสรรค์นะคะ มีทิศทางของ motivation มีทิศทางของการแบบขับเคลื่อนอะไรต่างๆมากมาย ทีนี้มันมองว่ามันอยู่ในจุดของการเปิดใจ อยู่ในจุดของ สัญชาตญาณความรู้สึก แล้วก็พลังงานที่เป็นการแบบเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะ เออ ไพ่ขึ้นอีโก้ขึ้นมา มันว่าค่อนข้างชัดว่าคนคนนี้เขาค่อนข้าง มีความเป็นตัวตนนะคะ ใน แบบฉบับของตัวเอง แล้วก็ พลังงานความรู้สึกนะ ช่วงเวลาเนี้ยมันว่าอยู่ในจุดของการ เยียวยา การรักตัวเอง การแบบ กำลังจะเริ่มแนวทางอะไรที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆในชีวิตของเขานะคะ บางคนเริ่มต้นเกี่ยวกับธุรกิจการงาน แต่ภาพรวมเนี่ยมนว่าการที่เขาอยากจะเข้ามาอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์เนี่ย ก็อยากจะจะให้คุณได้เปิดใจเรียนรู้ทำความรู้จักกับเขาเนาะ มนว่าคนคนนี้เขาก็อยากมาทำให้คุณเปิดใจนี่แหละ อยากมาทำให้คุณให้โอกาสในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูกันว่า ถ้าในการที่จะมีการ take action นะคะ มาถึงตัวตนของคุณเนี่ยจะ take action มาในเรื่องของอะไรเนาะ มาดูซิคนที่เขาอยากเดินหน้าอยากไปต่อกับคุณนะคะ การ take action มาถึงคุณนะจะเป็นเรื่องของอะไร มีพลังงานเก้าดาบ สี่ถ้วยนะคะ Hierophant Page of Wands แล้วก็มี The Empress เป็นพลังงานของเป้าหมายนะคะ เป็นพลังงานของการเติมเต็ม ความสุขสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ การเริ่มต้นการมี passion นะคะ การที่จะปล่อยวางกับเรื่องราวสิ่งต่างๆเนาะ ฝนว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็น่าจะได้พูดคุย ได้เคลียร์ ได้เป็นประเด็นของการหาจุดกึ่งกลางร่วมกัน หรือว่าหาแนวทางออกของปัญหานั้นๆนะคะ หรือเป็นการที่จะปล่อยวางใจกับปัญหาแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะคะ มีพลังงานที่ขึ้นมาสี่ถ้วย อ่ะ มนก็มองว่าน่าจะเป็นเวของการเพิกเฉยกับบาง บางจุดโฟกัส บางสถานการณ์ บางอย่างเนาะ ไม่ได้ไปโฟกัสทุกจุดอะ เป็นลักษณะการ take action ที่บางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกว่า คนคนนี้เขามีการไม่โฟกัสที่เราบ้างในบางเรื่องอะไรแบบนี้ ในบางสถานการณ์ด้วยเหมือนกัน เพราะมันว่าเขาโฟกัสให้ถูกจุดอะ หรือเราอาจจะรู้สึกว่าเออมันมีมุมที่แอบเบื่อๆเหมือนกันประมาณนี้นะคะ อ่า ทีนี้ภาพรวมพลังงานที่ขึ้นมาอย่าง The Empress มันมองว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าเป็นในความรู้สึกที่มันเป็นการเติมเต็ม การตอบโจทย์ ความสุขสมบูรณ์ที่เกิดขึ้น ฉะนั้นเขาก็คงมาทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าตัวตนหรือพลังงานของเขาอะมีคุณสมบัติอะไรที่ตอบโจทย์ความคิดความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ อืม ประมาณนี้ ทีนี้ทิศทางที่ขึ้นมามนว่ามันก็จะเป็นแง่มุมของโอกาสบางอย่างที่จะเกิดขึ้น เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าบางครั้งการ take action เนี่ยมันก็ทำให้เราคิดเยอะ คิดมากหรือว่ามีความกังวลใจกับเรื่องราวหรือสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานพลังใจทางความรู้สึก การปล่อยวาง แล้วก็การได้เริ่มต้นเนาะกับบางสิ่งบางอย่างค่ะเอ่อ พลังงานการตอบโจทย์ พลังงานความสุขสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงสเต็ปเวลาต่อจากนี้มนว่ามันเป็นการได้ทำอะไรเพื่อ เพื่อตัวเองแล้วเราได้เห็นว่าการ take action เนี่ยมันมีบางอย่างที่ตอบโจทย์เป้าหมายของตัวเราเนาะ บางอย่างก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า ต้องคิดเยอะคิดมากเหมือนเราก็ยังมีความลังเลแหละ มนรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีละกัน อย่างน้อยก็ได้เริ่มต้น แล้วก็ได้เห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันน่าจะมีจุดกึ่งกลางที่เป็นทางออกร่วมกันได้เนาะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มในความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ย แนวโน้มในความสัมพันธ์ต่อจากนี้เนาะ Page of Coins นะคะ เด็กถือเหรียญ เด็กถือถ้วย แปดเหรียญ The High Priestess แล้วก็ราชินีถือไม้เท้านะคะ ไพ่ขึ้นมาเหมือนว่ามันเป็นการเริ่มต้นเนาะ เป็นพลังงาน อ่า ที่เป็นพลังงานความรักด้านบวก ที่เป็นการจะเปิดใจนะคะ ฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี่ยมันว่า ท้ายที่สุดหรือว่าแนวทางอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ มันจะมีการเปิดใจให้กับ ให้โอกาสทางความรักซึ่งกันและกัน แล้วก็เห็นว่าบางคนอาจจะมีการ follow ทำตามสัญชาตญาณ ทำตามความรู้สึก ของตัวเองด้วย ให้พลังใจในรูปแบบนั้น แล้วก็มนมองว่าจะมีทิศทางที่เราได้โฟกัสกับพลังงานอะไรบางอย่างนะคะ มีจุดที่เป็นเป้าหมายหรือปลายทางที่มันรู้สึกว่า อยากมีพลังงานที่ดี เออ อยากมีพลังงานที่ เรา เห็นปลายทางได้ แต่เหมือนว่าส่วนใหญ่ถ้าช่วงเนี้ย แนวโน้มต่อจากเนี้ยอาจจะเป็นช่วงที่ชาวธาตุไฟเองเลือก ทำตามสัญชาตญาณ เลือกทำตามความรู้สึกของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็มันจะมีทิศทางของการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่ดีต่อใจ แล้วก็โอกาสทางความรัก ที่เรารู้สึกว่าเออมัน แฮปปี้ มันโอเคนะ ประมาณนี้ จุดโฟกัสแล้วก็จุดเริ่มต้นน่ะนะคะ มันจะมีอะไรที่เรารู้สึกว่าโอเคความสัมพันธ์นี้เรายังใส่ความพยายาม ใส่ความตั้งใจ หรืออดทน หรือ โฟกัสลงรายละเอียดกับมันได้ประมาณนี้ แต่ตัวคุณ ก็อาจจะ ไม่ได้แบบมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่มันรู้สึกว่าคุณมี passion ไง คุณรู้สึกว่าจะไปต่อได้ จะมีทิศทางแนวทางยังไงนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าพลังงานมันจะเป็นยังไงเอ่ย The Strength นะคะ เก้าเหรียญ สี่ไม้เท้า แล้วก็ The Sun ภาพรวมพลังงานนะคะ จะมีการเริ่มต้นนะคะ มีการแบบ มีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น มีทิศทางของความมั่นคงนะคะ เอ่อ ทางความรู้สึก แล้วก็ เป็นพลังงานที่ เข้ามาแล้วเป็นการเติม feeling ของการแบบรักตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเอง ฉะนั้นมนว่าแนวโน้มคำแนะนำอะไรต่อจากเนี้ยคือเราต้องอยู่ใน โหมดพลังงานความสุข โหมดพลังงานของการเป็นตัวเอง การรักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ ให้พลังงานที่ ดีสำหรับตัวตนของเราเนาะ มีพลังงาน The Strength ขึ้นมาเป็นการ เป็นความมั่นคงมั่นใจ นะคะ ในสิ่งที่มันแบบ จะก่อเกิดขึ้นเนาะ เป็นความมั่นคงทางความรู้สึก เป็นทิศทางพลังงานที่ เรารู้สึกว่าควบคุม control ได้ ให้ใน way ของการแบบ เป็นตัวตนในแบบของตัวเอง แล้วก็แบบ manage จัดการกับ เรื่องราวต่างๆได้นะคะ มันว่าทำตัวเองให้อยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราโฮได้ เรา manage ได้ แล้วก็รู้สึกได้ถึงพลังงานดีๆ รู้สึกได้ถึงพลังงานบวก และพลังงานความมั่นคงที่จะ ก่อเกิดขึ้นนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ เอ่อ ลัคนาแล้วก็ ราศีกันนะคะ ว่าจะมี ลัคนาแล้วก็ราศีอะไรบ้างเนาะ มีชาวตุลนะคะ ชาวราศีกุม ราศีพิจิก แล้วก็ราศีสิงห์ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ ก่อนอื่นมันต้องบอกว่า ตรงนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆรับชมแล้วก็ รับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ส่วนไหนถ้า ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ก็ไม่ต้องรับเอาไปนะ อยากให้รับไปแต่พลังงานบวกจากคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านได้พบเจอกับความรักดีๆนะคะ สุขสมหวังในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก ความสัมพันธ์เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ